Did you know? ไขปริศนาหน้าเลน สวัสดีทุกคน วันนี้เราเขินมากเลยที่จะมาไขปริศนาให้ทุกคนฟัง เพราะปกติเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นความลับและรู้กันสำหรับพวกเราเท่านั้น แต่เมื่อมีคนสงสัยมา เราก็ต้องไขปริศนาให้ทุกคนฟัง เรื่องนั้นก็คือ เรื่องราวความรักของเรานั่นเอง ตั้งแต่การตกลงปลงใจ การสร้างเรือนหอ ไปจนถึงการสร้างครอบครัวของเรา ถ้าอยากรู้กันแล้ว เราไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ พบกับพี่เซฟอีกแล้วนะคะสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการผสมพันธุ์ของปลาตีน ว่ามีลักษณะแบบใดหรือเกิดขึ้นในช่วงไหนกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับเพศของปลาตีนกันก่อนนะคะ สำหรับปลาตีนเนี่ยปลาตีนเพศผู้จะมีขนาดลำตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าปลาตีนเพศเมีย และก็จะมีสีสันที่สดใสสวยงาม เพื่อใช้ในการดึงดูดปลาตีนเพศเมียนั่นเองค่ะ โดยฤดูผสมพันธุ์ของปลาตีนนะคะ จะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำลงต่ำในเวลากลางวัน โดยปลาตีนเพศผู้จะใช้ปากขุดหลุมเป็นแอ่งขังน้ำเอาไว้ แล้วก็จะเรียกร้องความสนใจจากปลาตีนเพศเมียโดยการกางครีบแผ่กว้าง และก็กระโดดไปมาบนพื้นเลน หากปลาตีนเพศเมียมีความสนใจ ก็จะค่อยๆ คลานตามลงไปในหลุมที่ปลาตีนเพศผู้เตรียมเอาไว้ และมุดลงไปสำรวจความเหมาะสม หากปลาตีนเพศเมียไม่พอใจก็จะเคลื่อนที่ไปยังหลุมของปลาตีนเพศผู้ตัวอื่นๆแต่หากพอใจแล้วปลาตีนเพศเมียก็จะอยู่ร่วมกับปลาตีนเพศผู้ตัวนั้น และเมื่อไข่ของปลาตีนเพศเมียสุกเต็มที่ ปลาตีนเพศเมียก็จะมุดลงไปวางไข่ที่บริเวณก้นหลุม จากนั้นปลาตีนเพศผู้ก็จะมุดตามลงไปเพื่อฉีดน้ำเชื้อ เพื่อทำการผสมพันธุ์ และเมื่อผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้ว ปลาตีนเพศเมียก็จะจากไป ปล่อยให้ปลาตีนเพศผู้เฝ้าดูแลไข่จนฟักออกเป็นตัวนั่นเองค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของพวกเรา เพราะฉะนั้นหากท่านใดไปเที่ยวป่าชายเลนช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ก็จะเห็นพวกเราอยู่กันเป็นคู่ ก็กรุณาเดินเบาๆอย่ารบกวนพวกเรานะ จนถึงตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักเราเป็นอย่างดีแล้ว เพราะความลับที่สุดของเราก็ได้บอกทุกคนไปหมดแล้ว คราวหน้าเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆกันบ้าง และถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยอื่นๆ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook ของศูนย์สิรินาถราชินีได้เลยนะคะ แล้วเรามาร่วมไขปริศนากันกับรายการ Did You Know? ไขปริศนาหน้าเลน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ